สวัสดีค่ะ ต่าย-สายธารนะคะ ตัวแต่เองก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะของมูลนิธิร่วมกตัญญูเรียกว่าเป็นอาสานะคะ แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ ใช้รหัสเรียกขานว่าดารา18นะคะ แล้วก็เป็นกู้ชีพด้วยค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่มาทำตรงนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าอยากทำอะไรที่แบบตอบแทนคุณแผ่นดิน คือตัวแต่เองจะถือคติว่าแบบอย่าไปจำว่าเราเคยช่วยเหลือใครบ้าง แต่อย่าลืมว่าใครเนี่ยเขาช่วยเรา ให้แล้วก็ต้องให้จากใจที่บริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ คิดว่าสิ่งที่ทำทุกวันนี้เหรอคะยังไม่ได้เสี้ยวของพระองค์ท่านเลยค่ะ ขอให้พระองค์นะคะทรงพระเจริญนะคะ แล้วก็มี พลานามัยที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่เป็น ร่มเย็นให้ประชาชนชาวไทยตลอดไปค่ะ อยากให้สุขภาพท่านแข็งแรงค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ